เอ้ย เออ รู้สึกปวดหลังจังเลยอะ เตียงแข็งชะมัด ต้องตื่นไปล้างหน้าแล้วล่ะ ฮัลโหลค่ะ คุณแม่ว่าไงคะ มีอะไรหรือเปล่า ลูก ตอนนี้งานได้หรือยังจ๊ะ แม่ไม่ต้องห่วงไปหรอกค่ะ วันนี้หนูเห็นเขารับสมัครงาน หนูกำลังจะไปสมัครพอดีเลยค่ะ โอเค โอเค ลูก แม่รักลูกนะ สวัสดีค่ะ รับสมัครงานอยู่ไหมคะ รับค่ะ ตอนนี้เหลือกะดึกแล้วนะคะ คุณสนใจไหมคะ สนใจค่ะ นั้นปริ้นเอกสารฉบับนี้กรอกรับสมัครและเริ่มงานได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ โอ้โห ดีจัง ได้งานเลยอะ ต้องลองไปทำแล้วล่ะ อ่า งานของฉันต้องดูแลโรงแรมสินะ นี่ก็กลางคืนแล้วนะสิ โห ที่นี่โรงแรมเหรอ สวยจังเลยอะ เสียงโทรศัพท์ดังแฮะ ต้องรีบไปเช็คแล้วแหละ
Welcome to your first night as a receptionist at the Silverstone Motel. Give the guests the keys to the rooms they ask for and do all the work assigned.
โอเค เข้าใจแล้ว เราต้องบริการลูกค้าสินะ ลูกค้ามาแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะ
Can I stay in room two?
คุณลูกค้าต้องการกุญแจเบอร์สองสินะคะ รอสักครู่ค่ะ กำลังหยิบให้นะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้า
Thanks.
ลูกค้าเชิญขึ้นลิฟต์เข้าไปได้เลยนะคะ โอ้ย ตื่นเต้นจัง รับลูกค้าคนแรกแน่
A convicted serial killer has escaped from a maximum security prison. Police say he escaped in a light blue sedan with tinted windows. If you see this car, report it to the police immediately.
เฮ้ย ซวยแล้ว จะทำยังไงดีเนี่ย ฆาตกรหลบหลีกขึ้นมา เอาไว้ ต้องรับลูกค้าแล้วล่ะ
Can I book a room three?
ลูกค้าต้องการเบอร์สามสินะคะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้า
Thanks.
โอ้ย จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ฆาตกรแหกคุกออกมา น่ากลัวจังเลยอ่ะ คงจะไม่มาที่โรงแรมแห่งนี้หรอกมั้ง ลูกค้ามาแล้ว ต้องต้อนรับแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับ ค่ะ
Can I get a room one?
ลูกค้าต้องการเบอร์หนึ่งสินะคะ รอสักครู่ค่ะ นี่ค่ะเบอร์หนึ่ง คุณลูกค้าได้แล้วนะคะ
Thanks.
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ไม่ต้องคิดมากไปหรอก คงไม่มาหรอก โรงแรมอยู่ตั้งไกล จะมาได้ยังไงกัน แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ลูกค้ามาแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะ คุณลูกค้าต้องการเบอร์สี่เหรอคะ เราไม่มีให้นะคะ ลูกค้าต้องการเบอร์อื่นไหมคะ ลูกค้ายังต้องการเบอร์สี่อยู่อีกเหรอคะเนี่ย เอ่อ นั้นเดี๋ยวให้เบอร์สามไปนะคะ รอสักครู่ค่ะ ลูกค้ารับเบอร์สามไปเลยนะคะ
Thanks.
เอ๊ะ ทำไมเขายังต้องการเบอร์สี่นะ เริ่มแปลกๆแล้ว แอบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ห้องเรามีแค่สามเบอร์อะ ทำไมเขาต้องเอาเบอร์สี่ด้วยนะ หรือว่าจะเป็นฆาตกรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย สัญญาณมีปัญหาเหรอ เราต้องไปซ่อมมันอ่ะ โอ้ แอบระแวงไปหมดแล้ว ต้องซ่อมก่อน Wi-Fi มีปัญหา ซ่อมเสร็จแล้ว เราต้องกลับไปบริการลูกค้าแล้วล่ะ เออ ลูกค้ามาพอดีเลยอ่ะ
Can I get a room one?
ลูกค้าต้องการเบอร์อะไรคะ เบอร์หนึ่งสินะคะ นี่ค่ะ
Thanks.
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย ต้องไปซ่อมวาล์วน้ำเหรอ ซ่อมที่ไหนอ่ะ เอ๊ะ ข้างนอกเหรอ น่าจะข้างนอกนะ เห็นมันขึ้นมาชี้มาทางนี้ เฮ้ย ตกใจ อะไรอ่ะ นี่เราหลอนเห็นฆาตกรเหรอ ต้องซ่อมก่อนแล้วล่ะ โอ้โห เมื่อกี้อะไร ตกใจหมดเลย โอ้ ซ่อมเสร็จแล้ว ต้องกลับไปเข้าโรงแรมสินะ ไป เข้า เข้า เอ้ย คืนที่สองแล้วสินะ เฮ้ย ต้องบริการลูกค้าแล้ว ลูกค้ามาแล้ว คนแรกซะด้วย โอ้โห แอบน่ากลัวเหมือน กันนะเนี่ย
Can I get a room one?
ลูกค้าต้องการเบอร์หนึ่ง ปึ๊บ นี่ค่ะ คุณลูกค้า
Thanks.
ลูกค้าไปแล้ว โอ้ ต่อไปต้องรดน้ำต้นไม้ อืม รดกระบองต้นไม้เหรอ นี่ไงถังน้ำ ต้องรดน้ำต้นไม้สินะ เจิบเจิบไว้กดไปโดนอะไรเนี่ย เอาใหม่ อันนี้ อันนี้ โอเค ลดคืบ ต้องลดให้หมด โอเค หมดแล้ว เอ้ย ลูกค้ามาพอดีเลย ไปไปไปต้อนรับลูกค้า
Can I book a room three?
ลูกค้าต้องการเบอร์สาม นี่ค่ะ คุณลูกค้า
Thanks.
ต้องทำอะไรต่อวะ เอ๊ะ ต้องถูพื้นเหรอ ถูพื้นอะไรกัน อุ้ย ทำไมน้ำมันวาร์ปมาอย่างนี้เลยอะ โอเค เราต้องถูพื้น โอเค ถูพื้น ให้หมด โอ้ย เสร็จแล้ว เหนื่อยจัง เอ๊ะ ทำไมเสียงโทรศัพท์ดังอะ ต้องรับสายซะแล้วแหละ เฮ้ย กดรับยากจัง กดกด โอเค
I am in the parking lot. I need help unloading my luggage.
มีลูกค้าต้องการให้แบกกระเป๋า เราต้องหยิบไฟฉายไปรับกระเป๋ากับลูกค้าเหรอ อืม ต้องเดินไปเดินไปปึ๊บ อ๋อ ชี้มาทางนู้น เข้าไปทางนู้น เปิดไฟฉาย เจิบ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  เดินมาแล้ว อุ๊ย ทำไมรถมันน่ากลัวจัง เอ้ย อุ้ย ฆาตกรวิ่งตามมา ทำไมอ่ะ ฆาตกรยังไม่ถูกจับไปอีกเหรอเนี่ย เออ ขอความช่วยเหลือ โอ้ โอ้โห ต้องขอความช่วยเหลือกี่ กี่ครั้งเนี่ย โอ้ เจ็ดครั้งเลยเหรอ โอ้ นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยาวยาว หนึ่งครั้งเท่านั้น โอเค ติดต่อได้ไหม
Failed to reach anyone.
โอ้โห ติดต่อไม่ได้ อะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้โห ต่อไปคืนที่สามแล้ว คืนสุดท้ายแล้วสินะ โอ้ เรารู้สึกไม่ปลอดภัย เราก็ต้องล็อกประตูก่อน โอเค ล็อกไปหนึ่ง ล็อกหน้าต่าง ล็อกประตู แปลว่าฆาตกรมันใกล้เข้ามาถึงแล้ว มันน่าจะแอบอยู่ที่โรงแรมนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าแอบอยู่ตรงไหน เจิบเจิบ ปิด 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 อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ ตกใจหมดเลย โห ต่อไปเราต้องไปเช็คห้องเหรอ เช็คห้อง เช็คห้อง อ๋อ ห้องไหนอะ ห้องทางซ้ายก่อนละกัน อ้าว ใช้ไม่ กดไม่ได้ เอ่อ ต่อไปต้องไปทาง อ๋อ นี่ไง ทางขวากดได้ ต้องก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมคะ ฮัลโหลค่ะ มีใครอยู่ไหมคะเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ ต้องพังประตูเข้าไปเหรอ โอเค ต้องพังประตูเข้าไป เออ กดไม่ได้ ทำไมกดไม่ได้วะ โอเค เอากดได้ละ พังประตูเข้าไป อุ้ย ตกใจ <laughs> โผล่มา จัมป์สแกร์เบาๆ เราต้องเปิดไฟก่อน แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ เปิดอะไร เคลียร์ ต้องเคลียร์ ต้องทำความสะอาดห้อง ไปไปกด ทำความสะอาดเตียง โอเค ต้องออกแล้วล่ะ อุ้ย ดูเหมือนมีบางอย่าง โอ้ เครื่องใช้ไฟฟ้าดับ ต้องซ่อม ซ่อม ซ่อม อยู่ดีก็ดับเฉยเลยอ่ะ ซ่อมเสร็จแล้ว เขาบอกให้หยิบปืนที่หลังภาพวาดนะ แปลว่าฆาตกรนี่มาแล้ว น่าจะมาแล้ว ก็ต้องหยิบปืน อืม หยิบปืนขึ้นมา ต้องเปิดคอม ต่อไปเปิดคอม ไหนดูซิ มีอะไรคอม
The killer is seen to be heading towards Silverstone Motel. Evacuate immediately.
อืม ตอนนี้นักฆ่าอยู่แถวโรงแรมนี้แล้ว โอ้โห ว่าแล้วทำไมต้องเตรียมปืน ใช้ในการหลบหรือซ่อนในสามสิบวิ งั้นเราขอเลือกซ่อนละกัน อุ้ยลองยิง ซ่อน จะซ่อนดีไหม หรือว่าไม่ดีดี ไม่ซ่อนดีกว่า แอบ เราต้องดูซื่อๆหน้าไปเลย ไม่อยากซ่อนแล้ว สอง หนึ่ง อุ้ยเข้าเข้ามาแล้ว สุดท้ายนี้เราต้องลาออกจากโรงแรม ต้องสมัครงานใหม่ เฮ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ดูจนจบ บ๊ายบายค่ะ